สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ทดลองทานเวย์ตัวใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ก็วันนี้ก็มาลองเล่นเวทนะครับ ตามเซตที่เราตั้งไว้นะครับ เซตท่าแรกนะครับ ผมก็เล่นขานะครับ 10 ทีนะครับทุกคน แล้วก็ประมาณ 10 เซตนะครับ นี้ทีสุดท้ายผมก็จะค้างไว้นะครับ แล้วท่าต่อมานะครับ ผมก็จะเล่นอกนะครับ ก็จะเล่นอกกว้างนะครับ แต่ว่าจะไม่กว้างมากนะครับ ก็จะจับพอดีมือนะครับ แล้วก็ 10 ทีแล้วก็ 10 เซตเหมือนกันนะครับ ขึ้นสุดนะครับ แล้วก็ลงสุดด้วยนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 70 โลนะครับ อันนี้ผมจะไม่เล่นหนักมากนะครับ จะเล่นแบบพอดีเล่นไหวนะครับ เล่นแบบครบเซตนะครับ